สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้เปิดคลิปแฉยับครูผู้สอนป้อนข้อมูลหนุนประยุทธ์ โจมตีทักษิณ โดยในโลกทวิตเตอร์ได้ทวิตคลิปผู้สอนรายหนึ่ง เล่าเหตุการณ์ม็อบในอดีต พูดให้ข้อมูลอยู่ด้านเดียวบอกประยุทธ์ออกมาทำรัฐประหารช่วงประเทศ ท่ามกลางการเมืองวุ่นวายเศรษฐกิจพัง โดยในโลกของสังคมออนไลน์ได้ทวิตแชร์คลิปการสอนหนังสือของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่ครูผู้สอนให้ความรู้ การทำรัฐประหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขณะเป็นผู้บัญชาการทหารบกว่า เป็นการเข้ามาแก้ปัญหาสถานการณ์บ้านเมืองที่กำลังวุ่นวายในขณะนั้น โดยคลิปวิดีโอดังกล่าวเป็นเหตุการณ์ภายในห้องเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ตามแฮชแท็กโรงเรียนชายล้วนย่านบางรัก เผยเหตุการณ์ ขณะที่ครูผู้สอนกำลังบรรยายเหตุการณ์ ม็อบเสื้อเหลืองเสื้อแดง ออกมาตีกัน จนทำให้ดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นอยู่ประเทศไทยไม่ได้ เพราะจับได้ว่าโกงกิน ทั้งนี้ระหว่างการบรรยายอยู่นั้นเหมือนมีเสียงของนักเรียนในชั้น ต้องการจะโต้แย้ง แต่ผู้สอนกลับพูดว่า ครูพูดอย่างเดียว ครูคนดังกล่าวยังเล่าต่อว่า หลังจากนั้นก็เกิดม็อบอีกหลายม็อบ และล่าสุดมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ที่ปิดทองหลังพระ เข้ามาขณะนั้นประเทศเข้าขั้นวิกฤต ธุรกิจกำลังจะพัง นอกจากนี้ผู้สอนยังบอกอีกว่าเหตุการณ์ในช่วงนั้นมีการเผาบ้านเมือง ทำให้พลเอกประยุทธ์ต้องเข้ามายึด แต่คนที่ต่อต้านที่อยู่ฝั่งดอกเตอร์ทักษิณที่พยายามปลุกกระแสว่าประยุทธ์ไม่ดี ทั้งที่เขาเข้ามาช่วยไว้ การโทษเศรษฐกิจไม่ดีนั้นไม่จริง เพราะเศรษฐกิจทั่วโลกก็ไม่ดี และเนื้อหาบางส่วนนั้นยังกล่าวถึงผู้ที่ลี้ภัยต่างประเทศหลายคนในวอชิงตัน ที่ตอนนี้ทำตัวเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับเยาวชนเพื่อออกมาต่อต้านสถาบัน ภายหลังจากคลิปนี้ได้เผยแพร่ใน ทวิตเตอร์ มีผู้ใช้ ทวิตเตอร์ หลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ครูน่าจะหาข้อมูลให้มากกว่านี้ เป็นการป้อนข้อมูลให้นักเรียนเพียงด้านเดียว โดยผู้ใช้ ทวิตเตอร์ บางรายหาข้อมูลมาแย้งกับสิ่งที่ผู้สอนพูดในคลิปว่า ตอนนั้นดอกเตอร์ทักษิณไม่ได้หนีไปต่างประเทศ เพียงแค่ไปทำงานในฐานะนายกรัฐมนตรีในตอนนั้น แต่โดนคณะทหารภายในประเทศ ยึดอำนาจไป เหตุเกิดตอนปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า และที่เด็กนั่งฟังเฉยๆ คือกำลังแกล้งไม่รู้เท่านั้น แต่ตลกก็คือการที่ผู้สอนพยายามเอาสิ่งที่ตัวเองคิด ตัวเองเชื่อมายัดให้กับเด็กนักเรียน แต่ลืมไปแล้วว่ายุคนี้นักเรียนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายกว่ายุคก่อนมาก พร้อมกันนี้ชาวทวิตเตอร์ยังแนะนำให้กับครูที่ต้องสอนหนังสือในโรงเรียนว่า จริงๆแล้วครูควรสอนให้เด็กเป็นกลาง ให้เขาสามารถคิดเองได้ว่าจะเลือกอยู่ข้างไหน หรืออยากเชื่อข้อมูลชุดใด นอกจากนั้นยังมีแฮชแท็กประวัติศาสตร์ปลดแอก เพื่อต้องการรณรงค์ในหนังสือประวัติศาสตร์ ที่สอนในโรงเรียนควรจะมีการปรับปรุงเนื้อหาใหม่ งานนี้ถึงกับไปไม่เป็นบิ๊กตู่ไม่ตอบสื่อนอก ตะโกนถามรู้สึกอย่างไร เด็กเรียกนายกเผด็จการ เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ที่ทำเนียบรัฐบาล ภายหลังที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุม คณะกรรมการบริหารสถานการณ์ เศรษฐกิจจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า หรือสบคนัดแรก ระหว่างที่เดินกลับเข้าตึกไทยคู่ฟ้า ได้มีกลุ่มผู้สื่อข่าวดักรอเพื่อสัมภาษณ์ นายกรัฐมนตรี เพื่อสอบถามถึงผลการประชุม ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้หันมาโบกมือ พร้อมชูสองนิ้วให้กับกลุ่มผู้สื่อข่าว โดยระหว่างนั้นก็ได้มีสื่อมวลชนจากสถานีโทรทัศน์ Channel โฟร์ ซึ่งเป็นทีวีสาธารณะของอังกฤษ ได้ตะโกนถามว่ามีเด็กๆเรียกว่าท่านเป็นนายกเผด็จการรู้สึกอย่างไร ขณะที่พลเอกประยุทธ์ไม่ได้ตอบคำถามพร้อมขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไป อย่างไรก็ตามระหว่างนั้นนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้เดินออกจากห้องประชุมเพื่อกลับห้องทำงานที่ตึกบัญชาการ ผู้สื่อข่าวคนดังกล่าวจึงได้สัมภาษณ์นายวิษณุในประเด็นเดียวกัน และยังถามว่านายกระบุว่า จะรับฟังเยาวชนเหตุใดจึงไม่รับฟัง นายวิษณุจึงตอบว่าพวกเราได้ยินและรับฟัง และเมื่อถามว่าเหตุใดนายกจึงไม่ตอบคำถามที่จะถาม ซึ่งมีหลายคำถามที่ต้องการความชัดเจน นายวิษณุกล่าวว่าไม่เพียงแค่คุณเท่านั้นที่นายกไม่ได้ตอบ แต่นักข่าวทั้งหมดก็รอกันอยู่ และไม่ได้ตอบเช่นกัน เพราะวันนี้มีการประชุม จึงอยากให้ฟังการแถลงข่าวจากรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวจากสถานีโทรทัศน์ของช่องโฟร์ของอังกฤษ ได้ระบุกับสื่อมวลชนด้วยกันเองว่าคำถามของตนเป็นคำถามที่นักข่าวต่างประเทศต้องการคำตอบจากนายกรัฐมนตรีไทย และยังมีอีกหลายคำถามที่ต้องการคำตอบ และสงสัยว่าทำไม นายกจึงไม่เดินออกมาตอบ ซึ่งทางกลุ่มสื่อมวลชนไทยได้อธิบายว่า ปกติบริเวณทางเชื่อมระหว่างตึกภักดีบดินทร์กับตึกไทยคู่ฟ้านายกมักจะไม่ได้เดินออกมาตอบ และสิ่งที่ถามนั้นนายกได้ตอบไปแล้ว เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม ซึ่งผู้สื่อข่าวคนดังกล่าวก็เข้าใจ นอกจากนี้สื่อต่างประเทศหลายสำนักได้รายงานข่าวว่าช่วงค่ำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม จนถึงเช้าวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าหน้าที่ตำรวจไทยได้ทยอยจับกุมผู้เข้าร่วมการชุมนุม เยาวชนปลดแอก ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาและมีการตั้งข้อกล่าวหาหลายกระทง รวมถึงยุยงปลุกปั่น The Guardian รายงานข่าวเกี่ยวกับการเมืองไทยโดยอ้างถึงนายอานนท์นำพา ทนายความด้านสิทธิมนุษยชน ผู้ถูกออกหมายจับเป็นคนแรกๆ ทั้งยังมีการตั้งข้อหาเพิ่มสืบเนื่องจากการชุมนุมครั้งอื่นๆ ทำให้เขาถูกจับกุมเป็นครั้งที่สองในเดือนนี้ และไม่ได้รับอนุญาตประกันตัวเมื่อคืน สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีผู้ร่วมการชุมนุมถูกจับกุมเพิ่มอีกสี่รายได้แก่ คุณบารมีชัยรัตน์ สุวรรณาตาลเหล็ก กรกฎแสงเย็นพันธ์ และเดชาธรบำรุงเมือง The Guardian อ้างอิงความเห็นของชาลส์ ซานติอาโก ประธานกลุ่มสมาชิกรัฐสภาอาเซียน เพื่อสิทธิมนุษยชนหรือ เอ พี เอช อาร์ ซึ่งเป็นเครือข่ายสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภาของประเทศสมาชิกอาเซียน โดยระบุว่าการจับกุมผู้ชุมนุมเหล่านี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่ง โดยการแสดงความคิดเห็นในที่สาธารณะไม่ใช่อาชญากรรม ผู้เข้าร่วมการชุมนุมโดยสงบไม่ควรต้องสูญเสียอิสรภาพของตัวเองไป เพราะเหตุนี้ประธานกลุ่ม เอ พี เอช อาร์ ระบุ ส่วนแบรด อดัม ผู้อำนวยการ Human Rights Watch องค์กรสิทธิมนุษยชน ระหว่างประเทศประจำภูมิภาคเอเชีย หรือ เอช อาร์ ดับเบิลยู ระบุว่า รัฐบาลไทยย้ำอยู่เสมอว่าจะเคารพและรับฟังผู้เห็นต่างจากรัฐ แต่การไล่จับกุมผู้ชุมนุมไม่หยุดหย่อน พิสูจน์ว่าคำพูดเหล่านั้นไร้ความหมาย แม้แต่สื่อวิเคราะห์เศรษฐกิจอย่าง Financial Times ก็ติดตามรายงานสถานการณ์การชุมนุม และการจับกุมผู้เห็นต่างจากรัฐบาลไทยเช่นกัน โดยมีการเผยแพร่บทบรรณาธิการเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาโดยระบุว่า เยาวชนไทยรุ่นใหม่ค้นพบเสียงของตัวเองแล้ว บทบรรณาธิการระบุด้วยว่าเยาวชนชั้นมัธยมเริ่มเคลื่อนไหวต่อจากกลุ่มนิสิตนักศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย เพื่อสะท้อนความไม่พอใจต่อรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยมีข้อเรียกร้องต่อรัฐบาลอยู่สามประเด็นหลักคือ การยุบสภา แก้ไขรัฐธรรมนูญและยุติการคุกคามประชาชนผู้เห็นต่างจากรัฐ ทั้งยังเรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันหลักของไทย ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ขณะที่ South China Morning Post หรือ เอส ซี เอ็ม พี เผยแพร่บทวิเคราะห์การเมืองไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ในหัวข้อว่า Thailand Protest The Students are Revolting and Prayut Army Back Government isn't sure what to do โดยระบุว่าการชุมนุมของนักเรียนกำลังจะยกระดับสู่การปฏิวัติ แต่รัฐบาลที่มีกองทัพหนุนหลังไม่แน่ใจว่าจะดำเนินการอย่างไร โดย South China Morning Post รายงานอ้างอิง แมทธิว วีเลอร์ นักวิเคราะห์การเมืองขององค์กรระหว่างประเทศ International Crisis Group หรือ ไอ ซี จี ประเมินว่า ถ้ารัฐบาลไม่จับกุมผู้ชุมนุม การเคลื่อนไหวต่อต้านหรือวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล ก็จะยิ่งขยายวงกว้างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แต่การจับกุมผู้ชุมนุมก็เปรียบได้กับการสาดเชื้อเพลิงลงไปในกองไฟเช่นกัน ด้านรองศาสตราจารย์ภวิดาปานะนนท์ สาขาวิชาการบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ โลจิสติกส์และการขนส่ง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ระบุว่า ผลงานที่ไม่เข้าตาของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเป็นหลักฐานบ่งชี้ว่า รัฐประหารใช้จัดการความขัดแย้งทางการเมืองไทยไม่ได้ผลอีกต่อไป ส่วนการออกมาให้คำมั่นสัญญาเรื่องการจ้างงานและเศรษฐกิจแก่เยาวชน เป็นเรื่องที่ออกจะสายเกินไป เพราะที่ผ่านมารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ไม่อาจแก้ปัญหาเศรษฐกิจชะลอตัวได้ แม้จะอยู่ในตำแหน่งมานานหลายปี และกลุ่มเยาวชนบางส่วนอาจมองว่าข้อเสนอดังกล่าวไม่ได้เชื่อมโยงกับข้อเรียกร้อง เรื่องการปฏิรูปเชิงโครงสร้างทางการเมืองแต่อย่างใด ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ไทยรัฐและ Voice ที วี ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ